ตามิน D2 และ D3 ต่างกันอย่างไร วิตามิน D3 ต่างกับ D2 ตรงที่ว่าร่างกายของคุณใช้วิตามิน D3 ถ้าคุณกิน D2 เข้าไป เขาจะต้องไปเปลี่ยนแบบโมเลกุลของเขาไปเปลี่ยนฟอร์มเพิ่มอีก step หนึ่งในการที่จะเอาไปใช้แล้วมันช้ากว่า แล้วก็ใช้ได้จริงเนี่ยน้อยกว่าเยอะ สุดท้ายแล้วร่างกายคุณต้องไปเปลี่ยนเป็น D3 ดังนั้นใครที่ป่วยหนักอยู่แล้วระดับ D3 ต่ำอยู่เป็นลองโควิดนานป่วยง่าย เป็นภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองเนี่ยเป็นสัญญาณหนึ่งของ D3 ที่ต่ำกระดูกพรุนปวดข้อความดันสูงอ้วนลดน้ำหนักไม่ลงนะนี่คือสัญญาณของ D3 ที่น้อยนี่คุณก็ลองไปตรวจระดับ D3 ดู D3 ต่างกับ D2 ตรงที่ D3 มีอยู่ในอาหารจากสัตว์ D2 จะอยู่ในพืชเนาะอย่างเห็ดอาหารเสริมส่วนใหญ่จะมาในแบบ D3 ซึ่งหมอกิน D3 และ K2 D3 5,000 IU K2 100 ไมโครกรัมเราไม่ต้องกินทุกวันก็ได้แต่ว่าใครที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยให้กินทุกวันก่อน loading dose เราต้องโหลดระดับวิตามิน D3 ให้เร็วแล้วหลังจากนั้นเราค่อย maintain คือคงระดับไม่ให้ตกเกินไม่ให้สูงเกินวิตามิน D3 กินตลอดชีวิตเลยไหมกินยังไงกินให้ maintain ระดับวิตามิน D3 ในเลือดของคุณระดับ 50-80 อย่าเกิน 100 การกิน D3 และ K2 เสริมเพิ่มช่วยได้เยอะในเรื่องของใครที่ขาดคุณจะอ่อนเพลียคุณจะเหนื่อยง่ายคุณจะป่วยบ่อยคุณจะท้องผูกคุณจะความดันสูงคุณจะเป็นภูมิแพ้ง่ายคุณจะเป็นแพ้ภูมิตัวเองคุณจะนอนไม่หลับก็อีกอันหนึ่งด้วยลองศึกษาความรู้นะครับว่าหมอกินสูตรตัวไหนผสมกันยังไงมีเทคโนโลยีอะไรใครอยากได้ของหมอพิมพ์ว่า DK